มาที่วันเกิดของเพื่อนรักของเราค่ะ
ใช่ค่ะวันเกิดของเชียร์ฑิฆัมพร
เออยังไงบ้างคะเห็นว่ามีการเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง
ใช่วันเกิดวันจริงก็ไปกันมาแล้วก็
อืม ไม่ไปกันไหม
วันที่ไม่มาละมาละแค่แบบแค่นี้ค่ะ
โอเค เออ
คือ <laughs> ก็วันเกิดวันจริงวันที่12ก็ไปมาแล้ว
อ่ะ อ๋อ
แล้วก็เมื่อวาน2วันที่แล้วก็ไปอีก
เออเออ อ่า
แฟนอะบิ๊กอะก็ยกเค้กเซอร์ไพรส์เค้กอูนิ
เออ เออเออ
มีอะไรเซอร์ไพรส์มีเค้กจริงเค้กปลอมมีเค้กสารพัดเค้กจนเชียร์ยืนเล่นมือถืออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็
เออ เหรอ ชินแล้ว
เออเออจนนี่ต้องแบบสนใจหน่อยสนใจแฟนหน่อยคือนางแบบ
เออ
นางได้รับการเซอร์ไพรส์เยอะมากอย่างเงี้ย
เออเออเออ หลายคนก็ไปแซวเชียร์ว่าแบบว่าเอ้ยมีการขอแต่งงานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหรือเปล่าเพราะเห็นแบบว่าเหมือนบิ๊กไปด้วยอย่างเงี้ยบิ๊กเขาเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นให้
ไม่มีไม่มีไม่มีเซอร์ไพรส์ไม่มีเซอร์ไพรส์ขอแต่ง
มีไหมคะ เออไม่มีหรือเราไม่บอก
เราไม่รู้
เหรอเราอยู่ในเหตุการณ์นะ
ไม่รู้ <laughs> มีพิรุธไหม
มีเธอมีพิรุธนะหวันเออ
เฮ้ยไม่รู้ รู้ได้ไงบ้า
แต่ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะก็เป็นการฉลองวันเกิดกันมีทั้งเกรซแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เชียร์ครอบครัวเชียร์ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่อยู่ด้วยกันไม่มีแน่นอน
อ่า เออ แล้วถ้าวันไหนที่แบบบิ๊กเขาพร้อมอยากจะขอเชียร์แต่งงานอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบเขาเรียกว่าต้องไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหมคะสำหรับเพื่อนเพื่อนรัก
อยู่นะคิดว่าคงจะต้องอยู่แหละแต่เขาอยากให้เราอยู่ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันใช่แต่ว่า
เออ ไม่รู้อ่าอ่าอ่า แต่ว่าเราอยากอยู่
เราอยากอยู่นะถ้าเพื่อนไม่รู้เราอยากอยู่
เออ
ใช่
โอเค
กินเกตลุ้นคู่นี้ไหมคะลุ้นคู่
ขอบคุณค่ะ อ่า
อะไรนะคะ
นี้ไหม
ลุ้นคู่นี้ไหมคะ
ลุ้นนะเพราะลุ้นตั้งแต่เขาเป็นเพื่อนกันธรรมดาตั้งแต่ธรรมดาใช่
เออเห็นหมดอืม
ก็แบบ
อย่านะ
<laughs> หยุด ฉันรู้นะ
ใช่
<laughs> ก็คือเห็นมาตั้งแต่แบบเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เขาเริ่มรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยในคอร์สเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า ก็เห็นพัฒนาการเข้ามาเรื่อยๆเอออย่า
ใช่เห็นพัฒนาการเขามาเรื่อยๆตอนเนี้ย <laughs> เห็นพัฒนาการ
เออ
ของเขา
ไม่แต่ว่าตอนนี้คือ
ใช่ไม่ได
แต่ว่าเธอถ้าสมมติว่ามองว่ายังไงว่าคู่นี้เขาเหมาะสมกันไหมคะหรือว่ามันถึงเวลาหรือยังที่แบบอ่ะคู่เนี้ยเขาจะสละโสด
้ น่าจะยังไม่ถึงเวลา
หรอ
แกคิดว่าบิ๊กน่าจะยังอยากซีเรียสกับการทำงานมากกว่านี้รวมถึงตัวเชียร์ด้วยเชียร์เป็นคนบ้างาน
อืม อ่า
บ้างานมากอยู่แล้วอ่ะใครที่รู้จักเชียร์จะรู้ว่าเชียร์เป็นคนบ้างานทำงานเก่งชอบทำงานเนี่ย
เออ อ่าฮะ
ยังไม่ถึงเวลาของเขาสองคนหรอกอ่ะเป็นไง
เออ สาระ
เป็นไงดูฟันธงอะไรเรียบร้อยให้เขาพรุ่งนี้แต่งเลยจ้ะ
เออเรียบร้อยหมอลาย เออ
<laughs> คืออะไร
เป็นหมา
เป็นหมาเห่าเลยจ้ะ
นี้มาหนึ่งสอง
ตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ